สวัสดีค่ะ วันนี้ออมมี่จะพามาทำ LINE โอ เอ LINE โอ เอ นี่สำคัญสำหรับคนที่ขายของออนไลน์มากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปเปิดบัญชี LINE โอ เอ นะคะ เข้าไปในแอป อะค่ะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เสร็จแล้ว เราไปกดที่ขีดสามขีด มุมบนด้านซ้ายนะคะ ของบางคนจะอยู่ด้านขวา แล้วเห็นไหมคะ สร้างบัญชีผู้สร้างบัญชีค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ สร้างบัญชี นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อ Account ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งว่า เอ เจ ออมมี่นะคะ ประเภทบัญชี การศึกษาค่ะ ประเภทย่อย อื่นๆนะคะ ประเทศที่ตั้งธุรกิจ เราก็กดว่าไทยค่ะ อีเมลก็ใช้อีเมลเรานะคะ ชื่อบัญชีธุรกิจจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ เราก็จะได้มาว่าเป็น เอ เจ ออม ออมโมค่ะ นะคะ ไม่เป็นไรเราตั้งไว้ก่อน แล้วก็กดสร้าง Account ค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะคะ กดกลับไปหน้าแรกค่ะ มันก็จะเริ่มแล้วอ่ะให้เราอ่านข้อมูลเสร็จกดยอมรับค่ะ ยินดีต้อนรับมาตั้งค่าบัญชีกันเถอะ กดเริ่มค่ะ เราต้องการวัตถุประสงค์เพื่ออะไร อันนี้ก็ให้เราเลือกที่เราต้องการนะคะว่าให้คน เข้ามารู้จักและมีความสนใจมากขึ้น จะเพิ่มอีกก็ได้นะคะ เพิ่มผู้มาเข้าร้าน แล้วก็กดต่อไปค่ะ แชท การตอบแชทด้วยตัวเองนะคะ เราจะกดว่า คือถ้าสมมุติเราให้ตอบเราปิดเนี่ย ให้เป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัติเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ว่าเวลาที่ลูกค้ากดเข้ามาหาเรา ฉะนั้นเนี่ยเราจะกดว่าเปิดตอบแชทด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปค่ะ อันนี้ให้เพิ่มรูปนะคะ รูปโปรไฟล์ ในวงกลมจะเห็นไหมคะ จะมีรูปกล้องถ่ายรูป เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เลือกรูป สมมุติว่าเราเลือกรูปนี้ นะคะ กดกัน แล้วรูปเลือกรูปได้แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นอีกทีนะคะ แล้วก็ เริ่มใช้ ตอนนี้เขากำลังบันทึกการตั้งค่าของเราที่เมื่อกี้เราใส่ไว้นะคะ รอสักพักหนึ่ง อ่า อันนี้ขอต้อนรับละ กดเพิ่มเพื่อนได้ เราปิดไปก่อนนะคะ คราวนี้เราจะมาดูอันนี้ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าข้างล่าง เอ เจ Omi Omo เนี่ย จะเป็นเครื่องหมาย at sign นะคะ เก้าสองสาม บี วี โอ วาย เอ็กซ์ อันนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของเราค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่จ่ายตังก็จะเป็นชื่อประมาณอย่างนี้นะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะ เราจะเริ่มตรงว่าตั้งค่านะคะ ตั้งค่าแล้ว เราไปกดที่ข้อความการตอบกลับค่ะนะคะ จะเป็นการโหมดตอบกลับเนี่ย อันแรกเป็นแชทนะคะ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เรามาข้อความตอบกลับ ข้อความตอบกลับทักทายเพื่อนใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาเป็นเบสิกอันนี้นะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้ หน้านี้เวลาที่เหมือนกับว่าเวลาที่คนทักแอดไลน์เรามาปุ๊บเนี่ย จะเป็นข้อความที่ตอบกลับอัตโนมัติก่อนเลยค่ะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ชื่อผู้ใช้ก็คือคนที่ทักไลน์เรามานะคะ นี่เป็นบัญชีทางการของชื่อบัญชีก็คือเรา ขอบคุณที่ทักเป็นเพื่อนเรานะคะ เราก็จะสามารถแก้ไขข้อความได้นะคะ กดเลือกเทมเพลตทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็มากดเลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนข้อความได้ สมมติเราเขียนแค่นี้นะคะ อันนี้คือข้อความตอบกลับอัตโนมัติอันแรก หรือเราอยากที่จะใส่ข้อความแล้วมีรูปส่งไปด้วย เราก็อัปโหลดรูปค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ สมมุติรูปภาพเราเลือกรูปสินค้าเข้ามานะคะ เพิ่มต่อได้อีก เพิ่มต่อเราจะเป็นข้อความส่งไปก็ได้ค่ะ เราเลือกได้ถึง ห้า อันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือรูปนะคะ นับเป็นหนึ่งอย่าง อันนี้ก็เราก็จะเขียนผลิตภัณฑ์ใหม่ของบูม โกโก้ ที่มากกว่าโกโก้ ด้วยสารสกัด เพิ่มอีก สามสิบหก ชนิด นะคะ เราอาจจะใส่อีโมจิเพิ่มเข้าไปนะคะ ใส่อีโมจินะคะ เพิ่มรูปอีกไหมอ่ะเพิ่มรูปนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มแล้วก็ไปกดที่รูปค่ะ กดอัปโหลดเลือกรูปนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกเลยค่ะ อันนี้ต้องการดำเนินต่อหรือไม่ ดำเนินการบันทึกทุกอย่างก็จะมาอย่างนี้แล้วนะคะ โอเค คราวนี้ย้อนกลับค่ะ ทุกครั้งจะทำอะไรให้กลับไปหน้าแรกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราทำตั้งข้อความแล้ว ตอบกลับอัตโนมัติแล้ว คราวนี้ในการเพิ่มเพื่อนค่ะ เราต้องไปที่การเพิ่มเพื่อนนะคะ เพราะว่า ไลน์ แอด เราจะเพิ่มเพื่อนเองไม่ได้ เราต้องให้เขาเป็นคนเพิ่มเรานะคะ ฉะนั้นก็มีอยู่สองแบบค่ะ หลายแบบจริงๆแล้วก็หนึ่งคือทำ คิว อาร์ Code ก็คือการบันทึก คิว อาร์ Code และส่งไปให้นะคะ หรือจะคัดลอกลิงก์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์ แล้วเราก็ส่งไป copy paste ไป paste ได้เลยนะคะ หรือจะส่งไปที่ ไลน์ เราก็เลือก ไลน์ แล้วก็กดแชร์ได้เลยนะคะ ก็จะไปละ ไปให้แอดไลน์เพิ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เรากลับมาหน้านี้ใหม่ค่ะ ทุกครั้งที่เราทำอะไรเรากลับมาหน้าเริ่มต้นนะคะ Target Reach เนี่ยจะเป็นการบอกว่าเรามีเพื่อนทั้งหมดกี่คนแล้ว ข้อความเนี่ยส่งฟรีได้ถึง หนึ่งพัน ข้อความนะคะ ฉะนั้นเราสามารถกด Broadcast ได้ Broadcast เสร็จสร้างใหม่ก็คือกดเพิ่มค่ะ เราจะใส่ข้อความรูปหรืออะไรก็ได้ อย่างเช่น โปรโมชั่น โปรโมชั่น พิเศษ นะคะ ใส่อีโมจิหน่อย เสร็จแล้วก็เพิ่ม รูปนะคะ เราก็ไปเลือกรูปค่ะ โปรโมชั่น นะคะ ก็เสร็จละ เราก็ไปต่อ เราจะส่งเลยก็ได้ หรือยังไม่ส่ง เราจะตั้งเวลาก็ได้นะคะ อันนี้ตั้งเวลาเราก็ไปเลือกค่ะ ว่าเราจะให้ broadcast เมื่อไหร่นะคะ เสร็จแล้วเลือกตั้งเวลา เลือกวันที่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกเวลาค่ะ แล้วก็กด เซตนะคะจำนวนข้อความที่ broadcast เราจะสามารถเลือกได้นะคะว่ามีงบประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีจำกัด หนึ่งพัน เท่านั้น ฉะนั้นเราอาจจะอยากระบุคุณสมบัติก็ได้ แต่จะระบุเนี่ยต้องมีคนอย่างน้อยอะที่อยู่ในเป็นเพื่อนเราอะร้อยคนขึ้นไป เพราะไม่งั้นตอนนี้เขาก็ไม่รู้จะส่งให้ใครถูกไหมคะ นะคะ พอเราระบุทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะกดส่งได้เลยนะคะทันไหมคะ ไม่ทันยังไงสามารถกดคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วยังไงเราสามารถสอนกันได้เรื่อยๆ หรือมีคำถามสามารถส่งได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ